ก็สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวเกม BadGreen ของเรานะครับ
ก็ในส่วนของเกม BadGreen เราเนี่ยครับจะเป็นเกมแนว Puzzle อาร์ พี จี นะครับ ที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโดยการแยกขยะครับ
เราไปที่แท็บ Here กันเลยครับ เพื่อเริ่มเล่นเกม BadGreen พอเราเข้ามาในเกม BadGreen นะครับก็จะเจอทั้งหมด สาม ปุ่มนี้ก็คือหน้า main menu หลักนะครับ เราจะไปเลือกที่ Start นะครับ ในการเริ่มเกมของ BadGreen พอเราเลือกเกมของ BadGreen แล้วครับ ในนี้ก็จะเป็น map ทั้ง ห้า ด่านของเรานะครับ ที่เกี่ยวกับประเทศไทยของเรา เราจะเลือกที่ map หนึ่งก็คือ map ของภาคใต้เราเลยครับ ในภาคใต้เนี่ยก็จะมีทั้งหมดอยู่สาม stage นะครับ เราจะไปเลือกที่ stage หนึ่งขีดหนึ่งนะครับ ก็คือการเริ่มเล่นของผู้เล่นใหม่ครับ แล้วเรามาเลือกคลิกที่ Start เลยครับ พอเข้ามานะครับใน map ของภาคใต้เรานี้นะครับ ก็จะมีสคริปต์ให้ดูว่านี่ก็คือถังขยะที่ผู้เล่นจะต้องทำการแยกขยะให้ถูกต้องเพื่อจะไปด่านต่อไปครับ นี่คือเจ้าเมฆแล้วนะครับ ก็คือการ control ธรรมดานะครับ ก็คือการใช้นิ้วโป้นิ้วโป้งซ้ายในการ control ในส่วนของมุมซ้ายนะครับ พอผู้เล่นเดินไปนะครับ ก็จะไปที่ขยะครับ แล้วพอไปที่ขยะนะครับ เราก็มาดูว่าผลผลแอปเปิลที่เราเก็บมาเนี่ยเป็นขยะชนิดอะไร ก็จะมีขยะรีไซเคิล ขยะเปียก แล้วก็ขยะอันตราย ก็คือขยะแอปเปิลนี่ก็เป็นขยะเปียกนะครับ พอผู้เล่นเลือกถูกก็จะมีดาวสามดาวขึ้น แล้วเพื่อที่จะไปด่านต่อไปก็คือกดลูกศรสีเขียวเลยครับ นี่ก็จะเป็นสคริปต์คร่าวๆนะครับของ map นี้นะครับ แล้วพอไปในด่านต่อไปนะครับ นี่ก็จะอยู่ในภาคใต้อยู่นะครับ ผู้เล่นก็จะเห็นความหลากหลายที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ภารกิจก็เดิมก็คือต้องทำการแยกขยะหลังเสร็จอันนั้น พอเราเข้าไปนะครับ ผู้เล่นก็จะเจอกับ monster ของเรานะครับ อันนี้ก็คือเราผู้เล่นจะต้องทำลาย monster ให้สิ้นซากเพื่อจะไม่ให้ monster มาขัดจะได้ครับนี่ก็คือการเก็บขยะเหมือนเดิมครับ ก็คือแอปเปิลของเรา เอาละครับ พอผู้เล่นมาถึงตรงนี้ปุ๊บ จะสังเกตว่าเราไม่สามารถไปด่านต่อไปได้นะครับ เราจะสามารถใช้ skill ของขยะในการที่จะแก้ puzzle ต่อไปได้นะครับ นี่ก็คือการใช้ skill ของขยะเปียกในการแก้ puzzle นะครับ ก็จะมี cooldown นับถอยหลังทั้งหมดหกวินะครับ อันนี้สะพานก็จะลงมาส่วนหนึ่ง แล้วเราต้องทำการยิงเป้าให้ครบทั้งสองเป้า สะพานก็จะลงมานะครับ นี่ก็คือการแก้ puzzle นะครับ เพื่อที่ทำให้ผู้เล่นสามารถไปถึงในการแยกขยะและสามารถผ่านในด่านต่อไปได้ครับ พอมาถึงเราก็แยกขยะเหมือนเดิมเลยครับ ขยะเปียก ดาวก็จะขึ้นเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราจะไปในด่านต่อไปเลยครับ นี่ก็จะเป็นในด่านต่อไปนะครับ เป้าหมายหลักก็คือการแยกขยะเหมือนเดิมครับ เจ้าเมฆก็จะเดินไประหว่างทางนะครับ ในการเก็บขยะต่างๆ เพื่อใช้ในการแยกขยะ ภายในแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ผู้เล่นจะสังเกตว่าเรานะครับไม่สามารถที่จะไปบนขยะไปในการแยกขยะได้นะครับ โดยผู้เล่นจะมีปุ่มน้ำมนต์อยู่สองปุ่มนะครับ ที่เห็นอยู่บนพื้นนะครับ ผู้เล่นจะต้องทำการยกกล่องนะครับ ในการวางไว้ที่ปุ่ม เพื่อที่ทำการให้บันไดและแผ่นอีกอีกแผ่นหนึ่งนะครับ ที่ให้ผู้เล่นสามารถไต่ขึ้นไปได้ครับ นี่ครับ อ่าครับ เห็นไหมครับว่าบันไดก็สามารถขึ้นมาแล้ว เราก็สามารถเดินขึ้นไปแล้วก็สามารถแยกขยะและเพิ่มเพิ่มเข้าไปในด่านต่อไปได้ครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นภาคตะวันออกนะครับ จะพูดเกี่ยวกับโรงงาน เราจะมาดูในภาคตะวันออกเลยครับ